กลางคืนในกรุงเทพเงียบกว่าที่คาดไว้ ถนนสายเล็กเปียกชื้นจากฝนที่เพิ่งหยุดตก แสงไฟจากเสาไฟส่องผ่านหยดน้ำเกาะบนใบไม้เป็นประกาย เสียงรองเท้าบูทกระทบพื้นซีเมนต์ดังก้อง โอเล็กเดินอย่างระมัดระวัง หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะได้ยินชัดในความมืด กลิ่นควันบุหรี่ลอยมาแตะจมูก เขาหยุดกระทันหัน ตรงหัวมุมซอยมีร่างเงาสามคนยืนรออยู่ แสงไฟทำให้เห็นเพียงเสี้ยวหน้าของพวกมัน สายตาที่แข็งกระด้างจับจ้องมาที่เขา เสียงสุนัขเห่าไกลออกไปดังสะท้อนกลับมา อากาศชื้นเย็นราวกับบีบให้หายใจไม่ออก โอเล็กยกมือแตะเสื้อโค้ท ในกระเป๋ามีเพียงปืนพกหนึ่งกระบอก ความคิดแวบเข้ามาในหัวว่าอาจสายเกินไปที่จะหันหลังกลับ เสียงฝีเท้าของคนทั้งสามเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวหนักแน่นราวกับเสียงกลองที่ตีซ้ำ เขามองหาทางออก แต่ซอยนี้มืดและแคบจนไม่มีที่ให้หลบ แสงไฟจากร้านเล็กที่ปิดประตูไว้สะท้อนผ่านกระจกแตก โอเล็กเห็นเงาของตนเองสั่นไหว ทันใดนั้นเสียงโลหะถูกชักออกจากฝักก็ดังขึ้น เสียงเย็นเฉียบกรีดผ่านความเงียบรอบตัว เขากำมือแน่น ร่างกายทุกส่วนสั่นด้วยความตึงเครียด ดวงตาจับจ้องไปยังเงาที่เคลื่อนใกล้เข้ามา หัวใจเต้นรัวไม่หยุด เสียงหายใจดังชัดราวกับเป็นเสียงเดียวที่เหลืออยู่ในโลกใบนี้ เงาที่เข้ามาใกล้ยกมีดขึ้น คมมีดสะท้อนแสงไฟแวบวาบ สายตาของโอเล็กไม่กระพริบ กล้ามเนื้อทุกส่วนตึงจนเจ็บ เสียงน้ำหยดจากรางหลังคากระทบพื้นดังชัดเจน เหมือนทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง เหลือเพียงการเผชิญหน้าระหว่างเขากับพวกมัน หนึ่งในนั้นก้าวมาข้างหน้า เสียงรองเท้าบดกับเศษแก้วแตกบนพื้น โอเล็กได้กลิ่นสนิมเหล็กและกลิ่นเลือดที่แห้งกรังติดเสื้อผ้าของศัตรู คอแห้งผากแต่เขาไม่กล้ากลืนน้ำลาย เสียงหัวเราะแผ่วต่ำดังจากชายคนนั้น เป็นเสียงที่บาดหูราวกับความตายกำลังเอื้อมมือมาแตะ มือของโอเล็กเลื่อนลงไปจับปืน เหงื่อซึมออกเต็มฝ่ามือ นิ้วแตะไกปืนอย่างช้าๆ ทันใดนั้นอีกคนก็พุ่งเข้ามา แสงมีดกรีอากาศตรงต่อหน้า เสียงลมปะทะหูดังวูบ โอเล็กถอยหลังชนกำแพงปูนเย็นแข็ง ความเจ็บแปลบแล่นขึ้นมาที่ไหล่ เขารู้ทันทีว่าเลือดกำลังไหลซึมออกมา ความอุ่นของเลือดซึมผ่านเสื้อโค้ทอย่างรวดเร็ว โอเล็กกัดฟันแน่น กลิ่นคาวเลือดเข้าปากเมื่อเขาสูดลมหายใจ ดวงตาของเขาเบิกกว้างแต่สติยังไม่หลุด เสียงฝีเท้าอีกสองคนเร่งเข้ามา แรงกดดันถาโถมจนเหมือนกำแพงรอบซอยจะบีบเข้าหา โอเล็กยกปืนขึ้นอย่างมั่นคง เสียงโลหะคลิกจากการปลดเซฟดังชัดเจนในความมืด ศัตรูชะงักไปชั่วขณะ แต่เพียงวินาทีเดียวพวกมันก็พุ่งเข้ามาพร้อมกัน เสียงมีดกรีอากาศจากด้านซ้าย เสียงลมหายใจแรงจากด้านขวา โอเล็กเหนี่ยวไก เสียงปืนดังสะท้อนสถานไปทั่วซอยแคบ แสงแฟลชจากปากกระบอกแสบตา ร่างหนึ่งทรุดลงทันที อีกคนหยุดกระทันหันแต่สายตายังคงเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เสียงปืนยังดังสะท้อนในหูของโอเล็ก โลกทั้งใบสั่นไหว หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก เขาเหลือเวลาเพียงเสี้ยววินาทีที่จะตัดสินว่าจะสู้ต่อหรือหาทางหนี ดวงตาของโอเล็กกวาดมองรอบตัวอย่างรวดเร็ว ซอยมืดบีบแคบจนแทบไม่มีทางออก มีเพียงกำแพงปูนสูงกับเงาดำที่ยืดยาวตามแสงไฟสลัว เสียงหอบหายใจของศัตรูดังชัดใกล้หู โอเล็กยกปืนขึ้นอีกครั้ง มือสั่นจากความเจ็บและเลือดที่ยังไหลไม่หยุด ศัตรูที่เหลือพุ่งตรงเข้ามาพร้อมเสียงตะโกนต่ำ มีดสะบัดวาบตรงหน้าราวกับสายฟ้าที่กรีดอากาศ โอเล็กเบี่ยงตัวหลบเฉียดปลายมีดไปเพียงเสี้ยวคืบ เสื้อโค้ทของเขาขาดออกเสียงผ้าฉีกดังลั่น หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนกลองศึก กลิ่นสนิมของเหล็กและกลิ่นชื้นของกำแพงผสมกันจนแสบจมูก เขากัดฟันเหนี่ยวไกอีกครั้ง เสียงปืนดังสะท้อนก้องจนเหมือนซอยทั้งซอยสั่นสะเทือน ประกายไฟสว่างวาบเผยให้เห็นใบหน้าศัตรูที่บิดเบี้ยวด้วยความโกรธ แต่ร่างนั้นยังไม่ล้ม มันยังคงพุ่งเข้ามาใกล้กว่าเดิม ระยะห่างระหว่างทั้งสองเหลือเพียงไม่กี่ก้าว เสียงหัวใจของโอเล็กดังสะท้อนในกะโหลก เขายกแขนขึ้นกันคมมีดที่ฟาดมา โลหะเย็นเฉียบเฉือนผิวจนแสบแปลบ เลือดพุ่งกระเซ็นลงบนพื้นซีเมนต์เปียก กลิ่นคาวลอยคละคลุ้งไปทั่วซอย โอเล็กกัดฟันพลิกข้อมือประชิดร่างตรงหน้า แรงปะทะทำให้ทั้งสองล้มกระแทกกำแพง เสียงกระดูกกระทบปูนดังน่าขนลุก ดวงตาของศัตรูเบิกโพลงเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง โอเล็กกดปืนเข้ากับสีข้างมัน ระยะประชิดจนแทบไม่มีที่ให้พลาด เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง แรงสะท้อนย้อนเข้ามาเต็มแขน ร่างนั้นชะงักก่อนทรุดลงอย่างหนักหน่วง เลือดกระจายไปบนพื้นเหมือนน้ำหมึกแดงเข้ม โอเล็กหอบหายใจแรง เสียงในหูยังดังอื้อไม่หยุด เขาเอนหลังพิงกำแพง ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลและเลือดที่ไหลไม่หยุด แต่ในเงามืดลึกสุดของซอย เขารู้สึกได้ว่ายังมีสายตาอีกคู่กำลังจ้องมองอยู่เงียบๆ ความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างโอเล็กทันทีที่รับรู้ เงามืดนั้นไม่ขยับแต่ชัดเจนว่ามีชีวิต สายลมแผ่วเบาพัดผ่านทำให้เศษถุงพลาสติกปลิวไปตามพื้น เสียงพลาสติกเสียดสีกับซีเมนต์ดังยาวราวกับการเตือน โอเล็กพยายามเพ่งมอง ดวงตาของเขาเริ่มพร่ามัวเพราะเสียเลือดมาก เงาดำนั้นก้าวออกมาช้าๆ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แสงไฟสลัวเผยให้เห็นชายคนหนึ่งในชุดสูทดำ ใบหน้าสงบนิ่งไร้รอยยิ้ม แต่ดวงตาคมกริบราวกับมีดที่ซ่อนอยู่ในความมืด โอเล็กขยับปืนขึ้นแต่แขนสั่นจนแทบจะยกไม่ไหว ชายคนนั้นหยุดยืนตรงหน้า เขาไม่พูดอะไร เพียงแค่ก้มสายตามองร่างของโอเล็กที่อาบไปด้วยเลือด ความเงียบกดดันหนักจนเหมือนอากาศหายไปจากซอยทั้งซอย โอเล็กรู้ทันทีว่าชายตรงหน้านี้ไม่ใช่ศัตรูธรรมดา เขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด โอเล็กจ้องตาเขาไม่กระพริบ ในความมืดนั้นดวงตาทั้งคู่ประสานกันราวกับการประลองที่ไม่มีคำพูด เสียงฝนหยดลงจากชายคาหลังคากลายเป็นจังหวะเดียวที่ยังคงดังต่อเนื่อง ชายชุดสูทยกมือขึ้นช้าๆ เขาหยิบผ้าเช็ดหน้าสีขาวออกมาและเช็ดคราบเลือดที่ กระเด็นมาถึงรองเท้าหนังของตน ท่าทางนิ่งเรียบเย็นชาทำให้บรรยากาศยิ่งกดดัน โอเล็กพยายามหายใจลึกแต่ทุกครั้งที่สูดลมเข้าความเจ็บแสบก็แทงทะลุไปทั่วอก นิ้วเขายังกำปืนไว้แน่น แต่แรงกำลังในร่างกายกำลังถูกกลืนหายไปเรื่อยๆ ชายคนนั้นโน้มตัวลงเล็กน้อย เสียงของเขาดังต่ำนุ่มแต่แฝงด้วยความเย็นเยียบ โอเล็ก เจ้าทำให้ฉันเสียเวลามากเกินไปแล้ว ประโยคนั้นแทงลึกยิ่งกว่ามีด โอเล็กกัดฟันจนเลือดซึมออกจากมุมปาก ดวงตาเขาไม่ยอมละจากอีกฝ่าย โอเล็กยกปืนขึ้นอย่างสุดแรง มือสั่นแต่ดวงตายังคงแข็งกร้าวไม่ยอมถอย ชายชุดสูทเพียงยกคิ้วเล็กน้อย รอยยิ้มบางเฉียบปรากฏขึ้นบนใบหน้า เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความเหนือกว่า เสียงหอบหายใจของโอเล็กดังสะท้อนก้องในซอยแคบ เขาพยายามเหนี่ยวไกแต่ในเสี้ยววินาทีนั้นชายชุดสูทก็ขยับ การเคลื่อนไหวรวดเร็วเฉียบคมราวกับเงาที่ตัดผ่านสายตา มือของเขากระแทกข้อมือโอเล็กอย่างแรง ปืนหลุดกระเด็นตกกระแทกพื้น เสียงโลหะกระทบซีเมนต์ดังแข็งและเย็น โอเล็กทรุดเข่าลงแต่ยังพยายามคว้าปืนกลับมา ชายชุดสูทยืนนิ่งมองลงมาด้วยสายตาที่เย็นเยียบ เขาเอื้อมมือเข้าไปในเสื้อสูทของตัวเอง ชักวัตถุบางอย่างออกมา มันคือซองเอกสารสีน้ำตาลเก่า เขาโยนมันลงตรงหน้าโอเล็ก เสียงกระแทกพื้นดังแห้งกรัง โอเล็กเงยหน้ามองแต่ยังไม่ทันได้เอื้อมมือไปหยิบ เสียงอีกเสียงก็ดังขึ้นจากเงามืดด้านหลัง เสียงฝีเท้าหนักก้าวออกมาจากเงามืดด้านหลัง เป็นจังหวะช้าแต่มั่นคง โอเล็กหันศีรษะไปช้าๆ ดวงตาพร่ามัวเห็นร่างสูงใหญ่ปรากฏขึ้น ชายคนใหม่สวมเสื้อเกราะสีดำท่าทางเหมือนทหารรับจ้าง บนบ่ามีรอยสักรูปหมาป่ากัดกระดูกจนแตกละเอียด แสงไฟสลัวสะท้อนสายตาของเขาที่เย็นเยียบ เสียงปืนพกถูกชักออกจากซองอย่างชัดเจน โอเล็กกำหมัดแน่นเลือดจากแผลหยดลงพื้นเป็นทาง เขารู้ทันทีว่าถูกล่อให้มาติดกับ ชายชุดสูทยังยืนนิ่งมุมปากยกขึ้นเล็กน้อย โอเล็กเจ้ายังไม่เข้าใจหรือ เสียงของเขานุ่มแต่กดดัน ทุกย่างก้าวที่เจ้าทำมาฉันคุมเกมนี้ทั้งหมด โอเล็กกัดฟันจนกรามสั่น เขามองซองเอกสารสีน้ำตาลที่ตกอยู่ตรงหน้า หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เสียงปืนของชายร่างใหญ่ถูกขึ้นนกดังคลิก บรรยากาศทั้งซอยเหมือนถูกบีบให้แคบลงจนหายใจไม่ออก โอเล็กยกสายตาขึ้นมองทั้งสองคน เลือดไหลลงมุมปากแต่แววตายังไม่ดับไฟ เขาค่อยๆเอื้อมมือไปแตะซองเอกสารบนพื้น ชายร่างใหญ่เล็งปืนมาที่ศีรษะเขาทันที เสียงลมหายใจของโอเล็กดังชัดในความเงียบเขาสัมผัสได้ถึงผิวกระดาษที่เปียกชื้นจากน้ำฝนและเลือด ในวินาทีนั้นความทรงจำที่เขาตามหามาตลอดผุดขึ้นในหัว ใบหน้าคนรักที่หายไป ภาพเพื่อนร่วมทีมที่ถูกสังหาร และเบื้องหลังการทรยศที่ไม่เคยได้รับคำตอบ ดวงตาของเขาเบิกกว้าง มือกำซองเอกสารแน่นจนกระดาษยับย่น ชายชุดสูทมองด้วยสายตาพอใจ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดอะไร เสียงกรีดของโลหะถูกลากบนกำแพงก็ดังขึ้นจากมุมมืดอีกด้าน เสียงนั้นแหลมสูงก้องสะท้อนราวกับเล็บของปีศาจขนปูน ทั้งโอเล็กและศัตรูต่างหันไปมองพร้อมกัน ในเงามืดที่ลึกที่สุด มีเงาอีกหนึ่งร่างกำลังเคลื่อนเข้ามาช้าๆ เงานั้นค่อยๆก้าวออกมาจากความมืด แสงไฟสลัวจับเสี้ยวหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็น สายตาคมดุจสัตว์ร้ายสะท้อนประกายเย็นเยียบ โอเล็กหายใจติดขัดร่างกายสั่นสะท้านแต่หัวใจเต้นแรงกว่าเดิม ชายชุดสูทหรี่ตาเล็กน้อยท่าทางที่สงบนิ่งสั่นคลอนเพียงเสี้ยววินาที ชายร่างใหญ่ที่ถือปืนยกกระบอกขึ้นสูงเตรียมยิงโดยไม่ลังเล แต่เงานั้นชักมีดคมยาวจากด้านหลังออกมา เสียงโลหะเสียดกับฝักมีดกรีดอากาศ โอเล็กจับปืนที่ตกใกล้เท้าของตนไว้แน่นอีกครั้ง แม้มือสั่นและแรงกำลังจะหมดไป แต่สัญชาตญาณบังคับให้เขาเตรียมสู้ ความเงียบถูกทำลายด้วยเสียงฝนเริ่มโปรยลงมาอีกครั้ง หยดฝนตกกระทบพื้นผสมกับเลือดจนไหลเป็นร่องแดงเข้ม บรรยากาศในซอยคับแคบเหมือนหลุมดักสัตว์ร้าย สามสายตาต่างจ้องกันอย่างไม่กระพริบ โอเล็กรู้ว่าการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป สายฟ้าแลบสว่างวาบกลางฟ้า เงาร่างที่มีแผลเป็นพุ่งเข้ามาด้วยความเร็ว ชายร่างใหญ่ลั่นไกทันที เสียงปืนดังสะท้อนก้องไปทั่วซอย ประกายไฟสว่างวาบชั่วขณะ โอเล็กเห็นทุกอย่างราวกับภาพช้าลง ร่างเงาหลบกระสุนได้หวุดหวิดมีดในมือวาบแสงเฉือนแขนชายร่างใหญ่จะเลือดสาด เสียงร้องคำรามดังสถานกำแพง ชายชุดสูทยังคงยืนนิ่งแต่ดวงตาเข้มขึ้นเต็มไปด้วยความคาดการณ์ โอเล็กอาศัยจังหวะนั้นคว้าปืนขึ้นมา เขาพยายามพยุงกายลุกแม้จะเจ็บปวดจนร่างแทบทรุด สายฝนเทลงมาแรงขึ้นกลบเสียงหายใจหอบเหนื่อยของทุกคน เลือดและน้ำฝนไหลรวมกันจนพื้นกลายเป็นแอ่งแดงเข้ม โอเล็กเล็งปืนตรงไปที่ชายชุดสูท มือสั่นแต่ดวงตาแน่วแน่ นี่คือจุดจบของเกมที่เจ้าวางไว้ เขาพูดเสียงแหบต่ำ ชายชุดสูทยกมุมปากยิ้มเล็กน้อย ไม่นี่คือเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น สิ้นคำพูดนั้นเงาแผลเป็นก็หันสายตามาที่โอเล็ก ในแววตาของเขามีบางสิ่งที่โอเล็กไม่คาดคิด ไม่ใช่ศัตรูธรรมดา แต่เป็นคนที่เขาเคยรู้จักมาก่อน เสียงฝนยังคงตกกระทบพื้นไม่หยุด โอเล็กยืนนิ่งปืนในมือสั่นเล็กน้อย สายตาจับจ้องไปที่ร่างมีแผลเป็นตรงหน้า ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาในห้วงสมอง ใบหน้าของสหายเก่าในสนามรบ เสียงหัวเราะในค่ำคืนที่เหน็บหนาว คำสาบานว่าจะไม่ทรยศกันไม่ว่าภัยใดจะมาถึง โอเล็กเบิกตากว้างร่างนั้นคือเพื่อนเก่าที่เขาคิดว่าตายไปแล้ว หัวใจเหมือนถูกกดทับด้วยหินหนัก ชายแผลเป็นไม่พูดแม้แต่คำเดียว เพียงแค่สบตาโอเล็กด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ ชายชุดสูทมองทั้งคู่ด้วยรอยยิ้มอันเย็นชา เสียงฝนกลายเป็นฉากหลังของความจริงที่โหดร้าย โอเล็กค่อยๆลดปืนลง น้ำตาไหลปะปนกับสายฝนบนใบหน้า เขารู้แล้วว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่เพื่อนเก่า แต่คือเงาที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด คือชายชุดสูทที่ยังยืนอยู่ด้วยความมั่นใจ โอเล็กสูดหายใจลึกแม้ร่างกายแทบยืนไม่ไหว เขาเงยหน้าขึ้นจ้องไปยังศัตรูตัวจริง ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว เสียงของเขาแน่นหนัก ชายชุดสูทยกคิ้วเล็กน้อยก่อนยิ้มบางที่มุมปาก ซองเอกสารสีน้ำตาลบนพื้นชุ่มไปด้วยเลือดและฝน ความลับที่ถูกซ่อนอยู่นานกำลังจะถูกเปิดเผย ภาพสุดท้ายที่ปรากฏในซอยแคบนั้น คือชายสามคนที่ยืนเผชิญหน้ากันกลางสายฝน ในความเงียบที่กดดันเหมือนเวลาหยุดนิ่ง และชะตากรรมของทุกคนรอการตัดสินใจในวินาทีถัดไป